โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ นี่ก็คือคลิปแรกของผมนะครับในช่อง KaittisakHD นะครับ คุณก็อยู่และตอนนี้คุณอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า World of Tank Blitz นั่นเองนะครับผม อ่าเป็นเกม แนวสงครามรถถังนั่นเอง สงครามโลกโดย เราเนี่ยจะเล่นเป็นรถถังนะครับและรถถังที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเจ้าหมอนี่เลยนะครับ รถถังสหภาพโซเวียต รถถังกลางเจ้าคันนี้นั่นเอง T-34 นะจ๊ะ เป็นรถถังที่มีความ ทำลายล้างสูงมากเลยนะครับผม โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเราค่อยไปดูข้อมูลหลังจากที่เราไปเล่นกันแล้วนะจ๊ะ โอเค หาห้องเจออย่างไวเลยนะ และด่านที่เราเล่นตอนนี้ก็คือด่านเงาน้ำนะครับ เราค่อยไปไล่ดู ตอนนี้เราอยู่กับ Panzer สี่ จี Panzer สี่ จี นะจ๊ะผม สร้างรถไฟเต็มเลย อุ้ยดูเหมือนว่าเขาจะไปโผล่ฝั่งนู้นกันนะครับฝั่งนี้เนี่ย เงียบเหงา จริงๆเลย โอเคผม เพื่อนบอกช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ยืนยันไปนะครับผม เรากำลังจะไปช่วยครับนาย นี่ไม่มีใครให้เรายิง ในเมื่อเราเขาไม่มาเราก็จะไปหาเขาโดย อัตโนมือ เพื่อนฉันมาแล้ว นี่เหยียบมันให้หมดเลย เออ ฮั่นแน่ เอาคันไหนดีนะ ไม่พูดมากทำเพลง คันนู้นก่อนเลยเอ้ยเบาจังเลยแปดสิบสี่ เราใส่กระบอกปืนมาผิด จะมีของแต่งอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายตอนท้ายคลิปแล้วกัน ฮั่นแน่โอ้ค้าง เฮ้ยรู้สึกว่าครั้งนี้ก็จะตายแล้วนะจ๊ะ เราไปข้างๆกันเลยแล้วกัน อ่ะ ไม่เข้าได้ยังไง รีโหลดสามวิครับผม นี่ โอ้ยแล้วมันจะวิ่งไปไหนแล้วนะน่ะ โอ้ยแรงจริงๆ ตายแล้ว ร้อยเจ็ดสิบหกนี่ นะครับเราจะต้องคิดแผนการนะครับ แผนการของเรา มีอยู่ว่า กดนี่นะครับกดความเร็ว reload แล้วก็ เอ้ยมันมาแล้ว ไม่เอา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  เรา reload เร็วนะสามวิเอง อย่านะก็ขึ้นข้างบนครับ ไม่เรามา หานายได้ เก้าสิบเก้าเอาเราเราวิ่งไปไหนนี่ ขออภัยเออ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะจ๊ะ ไปเกมต่อไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ มาอยู่กันอีกด่านนะครับเมื่อกี้นี้ผมใส่เป็น ปลายกระบอกปืนที่ reload เร็วนะครับ มันก็เลยทำให้ damage เราลดลงนะครับ เพื่อจะได้ไม่โกงนั่นเอง แต่ตอนนี้เราแต่งเต็มมาแล้วครับผม มา อย่านิ่งกันสิพวกนาย โอเคผม ตอนนี้คือด่านยึดธงครับ เราจะรีบ ไปยึดจุด C
โอ้ my god
โอ้ แย่แล้วครับผม ฝั่งนี้เยอะมาก
ไม่นะ
โอเคร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยแรงขึ้นแต่ว่าไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> อยู่ไปก็ตายเป่า โอเคครับเราจะมาหาเพื่อนที่จุด B จุด B มีคนมา จุด B ไม่มีคนนะจ๊ะ โอเค อึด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  เราไปยึดจุด B กันเถอะเพื่อน นี่แหละ ยึดเนียนๆไว้ครับ คือ เกมนี้เน้นยึดนะครับแต่ว่ามันไม่ยึดเลยเว้ย
แล้วนี่คือหยังวะ
มันไม่ยึดเลยเว้ย
มันไม่ยึดเลยเว้ย
โอเคยึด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 แล้วเราจะไปจุด A ต่อนะครับผมบอกเพื่อนไป ไปเลยครับ
หลังจากนั้นไม่นาน
ตาสุดท้ายนะครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้ขอชนะได้ไหมอ่ะ <laughs> อยากชนะอ่ะ โอเคผมไปเลย รู้สึกว่าด่านนี้เราจะต้องไป แอบตรงพุ่มไม้ โอเคครับฝั่งนู้นเนี่ยรถถังน่ากลัว มากๆเลยนะจ๊ะ มีแต่คันแรงแรงเลยนะ โอ้โอ้ โอ้ยิงโดนหิน ครับ ตอนนี้เราแค่รอครับ เราแค่รอ เวลา ไม่แน่ เอาชนเพื่อนเฉย ไม่ได้ตั้งใจ ขออภัยในความกระตุกเล็กน้อยนะครับ
อ่าฮะ
โอ้ยไม่ใช่ damage คุณนะเนี่ย damage เพื่อน โอ้ย โอเคเพื่อนได้ฆ่าไปแล้วครับผม เอา ตีตะขาบพัง โอเคผมตอนนี้ เรายังไม่มีใครตายเลยนะทีมเรา เหมือนว่าทีมเราจะเป็นงานมากตอนนี้ เควีหนึ่งยิง ยิงเลย ตุ้ม เรียบร้อยครับ แล้วฝั่งนู้นนะผม เรายังไม่ได้ทำ damage เลยนะ แต่ไม่เป็นไรขอชนะก็พอ อ้าวโหอยู่ด้านล่างซะด้วย
อ่าฮะ
สิบเก้าแล้ว ยิงมันที ไม่แน่ เพื่อนยิงไม่ยิงเราชนนะ ชน เออนั่นแหละ เราได้คิวแล้วเราพอใจละโอเค อีกสักตัวจะเป็นสักตัวจะเป็น
อีกสักตัวจะเป็นไรไป
อของแถม ตาสุดท้ายชนะพอดีว้าวคิดว่าผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องขอ ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คือตอนนี้เนี่ย เพิ่งเปิดช่องใหม่ๆเลยแล้วนี่ก็คือคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนมา sub subscribe มากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีสิ่งผิดพลาดตรงไหนหรือ มีอะไรขาดหายไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับว่าเป็นมือใหม่จริง ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย